ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
หรือไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวร
ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวร
บุพการี
บุพการี
สิ่งมีคุณทั้งหลาย
สิ่งมีคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ประเทศชาติบ้านเมือง
ประเทศชาติบ้านเมือง
ทุกแว่นแคว้นดินแดน
ทุกแว่นแคว้นดินแดน
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดา
บุตรธิดา
วงศาคณาญาติทั้งหลาย
วงศาคณาญาติทั้งหลาย
เพื่อนร่วมสหชาติทั้งหลาย
เพื่อนร่วมสหชาติทั้งหลาย
จะกี่ยุคกี่สมัย
จะกี่ยุคกี่สมัย
กี่กัลป์กี่กัป
กี่กัลป์กี่กัป
กี่พุทธันดร
กี่พุทธันดร
ที่เริ่มมีจิตดวงนี้ขึ้นมา
ที่เริ่มมีจิตดวงนี้ขึ้นมา
ที่ก่อเกิดหนี้บุญคุณ
ที่ก่อเกิดหนี้บุญคุณ
หนี้เวรหนี้กรรม
หนี้เวรหนี้กรรม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยเข้าไปล่วงละเมิด
ได้เคยเข้าไปล่วงละเมิด
ในทรัพย์บุคคลอื่นก็ตาม
ในทรัพย์บุคคลอื่นก็ตาม
แว่นแคว้นดินแดนบุคคลอื่นก็ตาม
แว่นแคว้นดินแดนบุคคลอื่นก็ตาม
ที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัย
ปัจจัยสี่ทั้งหมดทั้งสิ้น
ปัจจัยสี่ทั้งหมดทั้งสิ้น
หรือเคี่ยวเข็ญในแรงงานทั้งหลาย
หรือเคี่ยวเข็ญในแรงงานทั้งหลาย
ล่วงเกินจิตใจ
ล่วงเกินจิตใจ
บังคับขู่เข็ญ
บังคับขู่เข็ญ
หรือรีดนาทาเล้น
หรือรีดนาทาเล้น
เอาด้วยขณะหนึ่งขณะใดก็ตาม
ด้วยขณะหนึ่งขณะใดก็ตาม
ในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตาม
ในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตาม
จนก่อเกิดหนี้กรรมหนี้เวร
จนก่อเกิดหนี้กรรมหนี้เวร
หรือการที่ข้าพเจ้า
หรือการที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ในชีวิตแห่งท่านทั้งหลาย
ในชีวิตแห่งท่านทั้งหลาย
เบียดเบียน
เบียดเบียน
ครอบครัวแห่งท่านทั้งหลาย
ครอบครัวแห่งท่านทั้งหลาย
คนรักของท่านทั้งหลาย
คนรักของท่านทั้งหลาย
คนสนิทแห่งท่านทั้งหลาย
คนสนิทแห่งท่านทั้งหลาย
สิ่งใดที่ท่านทั้งหลาย
สิ่งใดที่ท่านทั้งหลาย
ลำบากเพราะข้าพเจ้าเป็นเหตุ
ลำบากเพราะข้าพเจ้าเป็นเหตุ
จะมากก็ตาม
จะมากก็ตาม
จะน้อยก็ตาม
จะน้อยก็ตาม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช
ด้วยวาสนาบารมี
้ ด้วยวาสนาบารมี
ที่มีมากับองค์มหาบารมี
ที่มีมากับองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาพุทธะ
แห่งองค์มหาพุทธะ
องค์พุทธะ
องค์พุทธะ
มหาโพธิสัตว์
มหาโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
หน่อเนื้อพุทธังกูล
หน่อเนื้อพุทธังกูล
อริยเจ้าอริสงฆ์
อริยเจ้าอริยสงฆ์
ศาสนา
ศาสนา
คุณรัตนตรัย
คุณรัตนตรัย
ครูครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
หรือบารมีอันใด
หรือบารมีอันใด
ที่เกิดขึ้นจากโลกสังคม
ที่เกิดจากโลกสังคม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยเป็นผู้ให้มา
ได้เคยเป็นผู้ให้มา
เป็นผู้เสียสละมา
เป็นผู้เสียสละมา
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ผู้ที่ถูกข้าพเจ้ากระทำทั้งหลาย
ผู้ที่ถูกข้าพเจ้ากระทำทั้งหลาย
หรือล่วงเกินทั้งหลาย
หรือล่วงเกิน
และบุพการีทั้งหลายทั้งมวล
และบุพการีทั้งหลายทั้งปวง
พึงมีส่วนในทั่วกัน
พึงมีส่วนโดยทั่วกัน
ไปตลอดกาล
ไปตลอดกาล
ในวาสนาในวาสนาบารมีทั้งหลาย
ในวาสนาบารมีทั้งหลาย
แห่งข้าพเจ้า
แห่งข้าพเจ้า
ที่มีมาแล้ว
ที่มีมาแล้ว
อีกทั้งทุกหมู่ทุกเหล่า
อีกทั้งทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกชั้นทุกภูมิ
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
สัมผัสสัมพันธ์กับข้าพเจ้า
สัมผัสสัมพันธ์กับข้าพเจ้า
ก็ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ก็ขอให้มีส่วนโดยทั่วกัน
ไปตลอดกาล
ไปตลอดกาล
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
หรือจะบังเกิดขึ้นในอนาคต
หรือจะบังเกิดขึ้นในอนาคต
อันหาที่สุดประมาณไม่ได้
อันหาที่สุดประมาณไม่ได้
แห่งบารมีทั้งหลาย
แห่งบารมีทั้งหลาย
ว่าจะสิ้นสุดเมื่อใด
ว่าจะสิ้นสุดเมื่อใด
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกหมู่ทุกเหล่า
พึงเจอเปิดใจกว้าง
พึงเปิดใจกว้าง
รับบารมี
รับบารมี
มีส่วนบารมี
มีส่วนบารมี
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไปตลอดกาลเธอ
ไปตลอดกาลเทอ
โส
ญ
โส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  แล้วขอให้ท่านทั้งหลาย
และขอให้ท่านทั้งหลาย
พึงให้อโหสิกรรม
พึงให้อโหสิกรรม
ในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร
ในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควร
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยเธอ
ทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยเถิ
โสอโหสิ
ด อโหสิ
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 อโหส
อิ โหสิ
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศให้อโหสิกรรม
ขอประกาศให้อโหสิกรรม
ต่อทุกหมู่ทุกเหล่า
ต่อทุกหมู่ทุกเหล่า
ที่ได้ละเมิดล่วงเกิน
ที่ได้ละเมิดล่วงเกิน
ต่อข้าพเจ้ามา
ต่อข้าพเจ้ามา
จะในครั้งหนึ่งคราใดก็ตาม
ในครั้งหนึ่งคราใดก็ตาม
จะมากก็ตาม
จะมากก็ตาม
จะน้อยก็ตาม
จะน้อยก็ตาม
การล่วงเกินในทรัพย์สมบัติแห่งข้าพเจ้า
การล่วงเกินในทรัพย์สมบัติแห่งข้าพเจ้า
ชีวิตแห่งข้าพเจ้า
ชีวิตแห่งข้าพเจ้า
สามีภรรยาแห่งข้าพเจ้า
สามีภรรยาแห่งข้าพเจ้า
บุตรธิดาแห่งข้าพเจ้า
บุตรธิดาแห่งข้าพเจ้า
ประเทศชาติบ้านเมือง
ประเทศชาติบ้านเมือง
แผ่นแคว้นดินแดน
แคว้นแคว้นดินแดน
ที่ข้าพเจ้าปกครองอยู่
ที่ข้าพเจ้าปกครองอยู่
หรือจะล่วงเกิน
หรือจะล่วงเกิน
ในความรู้สึกนึกคิดแห่งข้าพเจ้า
ในความรู้สึกนึกคิดแห่งข้าพเจ้า
เกี่ยวเข็น
เที่ยวเข็น
ดวงจิตดวงใจแห่งข้าพเจ้า
ดวงจิตดวงใจแห่งข้าพเจ้า
หรือสร้างความกดดัน
หรือสร้างความกดดัน
ด้วยอำนาจวาสนาบารมี
ด้วยอำนาจวาสนาบารมี
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
จนทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จนทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อึดอัดขัดเคือง
อึดอัดขัดเคือง
รู้สึกรู้สึกถูกกดดันทั้งหลาย
รู้สึกถูกกดดันทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอประกาศให้อโหสิกรรม
ขอประกาศให้อโหสิกรรม
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อท่านทั้งหลาย
ในทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ในทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ที่เคยประมาทล่วงเกินแก่ข้าพเจ้า
ที่เคยประมาทล่วงเกินแก่ข้าพเจ้า
แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม
แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม
ขอให้อโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิ หมดใจ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตลอดกาล
ตลอดกาล
อโหสิ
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 โสโส